ไปดูเรื่องของฝนฟ้ากันหน่อยนะคะ ทางด้านสำนักงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจังหวัดจันทบุรีค่ะ ได้ร่วมกับเทศบาลตำบลพลิ้ว ลงพื้นที่ไปตรวจสอบถึงสถานการณ์น้ำนะคะ หลังจากที่ได้มีการแจ้งเตือนภัยจากศูนย์เตือนภัยพิบัติแห่งชาติ นายผจญดาวสวัยรองนายกเทศมนตรีตำบลพิ้วจังหวัดจันทบุรี พร้อมคณะเจ้าหน้าที่เทศบาล เจ้าหน้าที่ป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจังหวัดจันทบุรีและสื่อมวลชนค่ะ ลงพื้นที่ไปตรวจสอบถึงสถานการณ์น้ำบริเวณเส้นทางน้ำคลองยายดำทั้งในจุดกลางน้ำและปลายน้ำก่อนที่น้ำนะคะจะไหลลงสู่ทะเลอำเภอแหลมสิงห์จังหวัดจันทบุรีการลงพื้นที่ดังกล่าวนับว่าเป็นไปตามการแจ้งเตือนภัยเบื้องต้นนะคะจากศูนย์เตือนภัยพิบัติแห่งชาติกรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยซึ่งได้มีการส่งสัญญาณเตือนภัยผ่านระบบ Cell Broadcast เตือนนะคะฉุกเฉินบนโทรศัพท์มือถือแล้วก็มี เอส เอ็ม เอส ข้อความสั้นถึงประชาชนในสองตำบลค่ะได้แก่ตำบลพลิ้วและตำบลคลองน้ำเค็มหลังตรวจพบว่ามีปริมาณฝนสะสมเกินกว่า หนึ่งร้อย มิลลิเมตร แล้วก็มีกลุ่มเมฆฝนก่อตัวต่อเนื่องในพื้นที่ชายฝั่งของจังหวัดจันทบุรี โดยเฉพาะพื้นที่อำเภอแหลมสิงห์นะคะที่เป็นแนวปะทะฝนโดยตรงรองนายกเทศมนตรีตำบลพิ้วได้เปิดเผยค่ะว่านับตั้งแต่เข้าสู่ฤดูฝนทางเทศบาลได้เตรียมการรองรับสถานการณ์ล่วงหน้าทั้งการขุดลอกคลองและกำจัดวัชพืชรวมถึงสิ่งกีดขวางทางน้ำอย่างต่อเนื่องส่งผลให้แม้ว่าจะมีฝนตกหนักและต่อเนื่องในหลายชั่วโมงที่ผ่านมานะคะแต่ก็สามารถระบายน้ำลงสู่ทะเลได้อย่างคล่องตัวพร้อมทั้งย้ำว่าทางท้องถิ่นยังคงติดตามสถานการณ์อย่างใกล้ชิดและแจ้งเตือนประชาชนให้เฝ้าระวังอย่างต่อเนื่องโดยเฉพาะในช่วงเย็นของวันนี้ที่อาจจะมีฝนตกลงมาเพิ่มได้อีกค่ะ ขณะที่ทางด้านนางสาวฉัตราพรแก้วยนต์หัวหน้าสำนักงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจังหวัดจันทบุรีได้ชี้แจงว่าการแจ้งเตือนภัยในครั้งนี้เกิดขึ้นเมื่อช่วงเช้ามืดนะคะเวลาประมาณตีห้าครึ่งโดยศูนย์เตือนภัยพิบัติแห่งชาติได้ตรวจพบปริมาณฝนสะสมเกิน หนึ่งร้อย มิลลิเมตรในหลายพื้นที่ทั่วประเทศรวมไปถึงอำเภอแหลมสิงห์ซึ่งก็มีฝนตกต่อเนื่องตั้งแต่ช่วงกลางดึกแล้วก็มีแนวโน้มว่าจะตกหนักในช่วงเช้าจนถึงบ่ายระบบเตือนภัยนะคะจึงได้ทำการส่งสัญญาณแจ้งเตือนภัยระดับเตรียมพร้อมหรือว่าสีเหลืองไปยังประชาชนในพื้นที่เสี่ยงเพื่อให้เตรียมการป้องกันในเบื้องต้นไม่ว่าจะเป็นการขนย้ายสิ่งของขึ้นที่สูงและดูแลกลุ่มเปราะบางในครัวเรือน
ระดับน้ำก็ไหลไหลอย่างคล่องตัวแล้วก็ มีการกำจัดสิ่งกีดขวางทางน้ำพวกวัชพืชหรือว่าอะไรต่างๆ ไปทางเทศบาลเขาเตรียมพร้อมไว้ตั้งแต่ต้นเพราะฉะนั้นก็ทำให้สถานการณ์วันนี้แม้ว่าฝนตกจะตกต่อเนื่องตก หลายชั่วโมงมีปริมาณสูงเนี่ยแต่การระบายน้ำทำได้ดีทางท้องถิ่นเตรียมไว้ดีค่ะเมื่อศูนย์เตือนภัยศูนย์เตือนภัยจะแจ้งเตือนในระดับที่เป็นการเตรียมพร้อมรับสถานการณ์ก็คือจะเป็นสีเหลืองที่ คือมันผ่านช่วงเฝ้าระวังมาแล้วเฝ้าระวังก็คือเราดูแล้วว่าฝนตกหนักฝนตกต่อเนื่องหลายชั่วโมง แล้วมันมีปริมาณที่ค่อนข้างสูงดังนั้นจึงต้องแจ้งเตือนที่เข้า cell broadcast เข้า เอส เอ็ม เอส ว่าประชาชนในพื้นที่นะจะต้องเตรียมพร้อมรับสถานการณ์แล้วหากมีสถานการณ์ในอีกขั้นต่อไปคือการอพยพหรือว่า จะน้ำมาน้ำจะมาเนี่ยก็จะได้เตรียมพร้อมได้ทันทีนะคะนี้ก็เลยว่าณตอนนี้ยังไม่ถึงขนาดอพยพแต่เป็นการให้ประชาชนเนี่ยพร้อมรับมือกับสถานการณ์ที่อาจจะเกิดขึ้นนะคะโดยที่ดูจากข่าวสารที่เราจะแจ้งเตือนเป็นระยะต่อไป
ขณะที่นายพัชระเยี่ยงกูลนะคะนักศึกษาฝึกงานที่เดินทางมาจากกรุงเทพมหานครและมาอาศัยอยู่ที่จันทบุรีอาศัยอยู่ในพื้นที่ใกล้เคียงบอกว่าถึงได้กล่าวถึงประสบการณ์รับแจ้งเตือนผ่านระบบ cell broadcast นะคะว่าขณะกำลังพักผ่อนอยู่ในช่วงเช้ามืดก็ต้องสะดุ้งตื่นจากเสียงแจ้งเตือนภัยบนโทรศัพท์มือถือว่าอาจเกิดน้ำป่าไหลหลากในพื้นที่ตำบลพลิ้วและคลองน้ำเค็มโดยมองว่าการแจ้งเตือนในลักษณะนี้นะคะเป็นสิ่งที่ควรมีพอช่วยให้ประชาชนตื่นตัวและสามารถเตรียมตัวอพยพหรือว่าเคลื่อนย้ายสิ่งของได้ทันก่อนเกิดเหตุนอกจากนี้ก็ยังสะท้อนให้เห็นถึงความร่วมมือที่ดีระหว่างภาครัฐภาคประชาชนและหน่วยงานท้องถิ่นในการบริหารจัดการภัยพิบัติในพื้นที่อย่างเป็นระบบ
เมื่อเช้าตอนนอนสะดุ้งตื่นมาเพราะเสียง alert จาก กรมป้องกันสาธารณภัยครับแบบว่าแจ้งเตือนมาว่าเกิดน้ำป่าจะไหลหลากเข้ามาเพราะเนื่องจากผมอยู่ตำบลใกล้เคียงเป็นตำบลปากน้ำแหลมสิงห์ใช่ไหมครับ ก็มีการแจ้งเตือนของปภมาว่าตำบลพิวและคลองน้ำเค็มนี้จะเกิดน้ำป่าไหลหลากมานะให้ประชาชนได้เฝ้าระวังผมมองว่าเป็นสิ่งที่ดีและควรมีนะครับเพราะเนื่องจากเป็นการที่ กระตุ้นให้ประชาชนตื่นตื่นตัวครับพร้อมรับมือกับสถานการณ์ที่เกิดขึ้นได้ทันเวลาครับแล้วก็สามารถอพยพหรือเคลื่อนย้ายอะไรต่างๆได้ก่อนที่ภัยจะเกิดขึ้นครับและทางนี้ผมมองว่าอีกมุมมองหนึ่งครับเป็นการยกระดับความร่วมมือระหว่างภาครัฐภาคเอกชนและภาคประชาชนในท้องที่ในพื้นพื้นที่ครับเพราะแบบว่าเราจะได้มีการรับมืออย่างเป็นระบบมากยิ่งขึ้นนะครับผม